ทีใกล้ๆกันได้นะครับออกมาร่วมสนุกกันเลยครับ
ถ่ายอะไร
ถ่ายภาพค่ะ ยามว่างเราก็ออกแบบกันไปเรื่อยอะค่ะ งานนี้เราออกแบบเน้นงานผ้าไทยกับหินสีนะคะ ช่วยลดโลกร้อนกันค่ะ ผ้าไทยเหลือๆหรือชิ้นส่วนที่เป็นเศษจากการตัดชุดเราก็เอามาทำเครื่องประดับสวยๆแบบนี้กันละค่ะ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีเศษผ้าหรือผ้าที่ไม่ใช้แล้วก็ลองนำมาแมทกับหินสีกันนะคะ ก็สวยแบบนี้นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะเพื่อนๆ ขอได้รับความขอบคุณค่ะ Jaaoediy ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ